ที่ผ่านมาท่านก็คงจะติดตามแล้วก็เห็นแล้วว่าเป็นจริงตามนี้หรือไม่นะครับก็เรื่องของว่าการเลือกตั้งแบบเดิม นะครับที่ผ่านมาเลือกตั้งแล้ว ลงสมัครบ้างไม่ลงสมัครบ้างพื้นที่บางครั้งไม่มีสสบ้าง ก็มีแนวโน้มว่าการเลือกตั้งแบบเดิมนั้น นะครับมีการต่อต้านอย่างกว้างขวางแล้วก็ผลประโยชน์ทางการเมือง ระยะเวลา 9 ปีที่ผ่านมานั้นส่งผลกระทบต่อความแตกแยกของประชาชนไม่สามารถกระทำได้แล้วก็มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ทำให้เกิดความเดือดร้อนของประชาชนไปทุกระดับนะครับแล้วก็ผู้กระทำความผิดก็ไม่สามารถดำเนินการได้นะครับ หากปล่อยให้ดำเนินการต่อไปทั้งสองฝ่าย ก็จะเกิดความรุนแรงแล้วก็มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ส่วนใหญ่นะครับ คณะคสช.จึงต้องบริหารประเทศเข้ามาควบคุมอำนาจที่จะให้ทุกอย่างนั้นยุติก่อนแล้วก็มาดำเนินการใหม่นะครับ ในฐานะผู้บริหารท่านต่างๆท่านก็ต้องมีการกำชับแล้วก็มีสร้างเครือข่ายก็อย่าให้ข่าวลือได้กระพือไปนะครับเพราะทำให้เกิดความเสื่อมเสียนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คณะคสช.ก็จะบูรณาการส่วนราชการต่างๆให้เกิดประโยชน์กับประชาชนอย่างสูงสุดนะครับ แล้วก็หลังจากที่มีการโปรดเกล้าคณะคสช.แล้วนะครับการปฏิบัติราชการต่างๆก็จะอยู่ภายใต้ของกรอบกฎหมายนะครับจะสังเกตว่าคสช.นั้นจะใช้กรอบกฎหมายโดยจะไม่ใช้กำลังเป็นอันดับแรกนะครับส่วนนโยบายที่เร่งด่วนที่คสช.จะเร่งดำเนินการนะครับมี5ข้อหลักๆอันแรกที่คสช.มองก็คือเรื่องปัญหาหนี้ ชำระแก่ชาวนานะครับปัญหาโครงการจำนำข้าวนะครับซึ่งจะดำเนินการอย่างรวดเร็วแล้วก็ให้เงินกับพี่น้องเกษตรกรโดยมีหน่วยทหารในพื้นที่ทุกหน่วยนะครับเข้าไป ดูแลแล้วก็เข้าไป สร้างความถูกต้องอันที่สองท่านจะดำเนินการเรื่องของการแก้ไขปัญหาการ อนุญาตโรงงานอุตสาหกรรมที่ล่าช้าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุนของนักธุรกิจเรื่องที่3ที่เขาจะเน้นก็คือเรื่องโครงการงบดุลปี57คาดว่ามีงบประมาณอยู่หลายพันล้านนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ทางคสช.จะดำเนินการในความเร่งด่วนระดับที่5ก็คือเรื่องของการโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นนะครับรถไฟรางคู่รถไฟต่างๆรถไฟในกรุงเทพแล้วก็อีกหลายๆเรื่องนะครับ รวมทั้งข้อ5นะครับเพื่อให้ข้าราชการและก็หน่วยงานต่างๆได้มั่นใจก็คืองบประมาณปี58ต้องเสร็จก่อนกันยานี่คือความ นโยบายเร่งด่วนที่คสช.จะทำแล้วก็มา ให้กับหน่วยงานพี่น้องประชาชนแล้วก็ส่วนเกี่ยวข้องรับทราบเพื่อเกิดความมั่นใจแล้วก็ให้เวลาคสช.ทำงานนะครับนโยบายควบคู่กับการดำเนินการครั้งนี้เรื่องความเหลื่อมล้ำทางสังคมขจัดปัญหาทุจริต ไม่มีหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งที่จะกล้าคลี่คลายแต่ตรงนี้ถ้ามีทหารอยู่เป็นพยานเป็นหลักฐานเนี่ยการดำเนินการก็ตามกฎหมายแล้วก็อยู่ในข่ายของกฎอัยการศึกก็ขึ้นศาลทหารตามขั้นตอนแล้วก็ดำเนินการตามนั้นนะครับเรื่องของการปฏิรูปโครงสร้างภาษีอย่างเป็นธรรมนะครับท่านมองเรื่องภาษีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะกระทบกับทั้งราชการประจำทั้งพี่น้องประชาชนนักธุรกิจต่างๆนะครับโครงสร้างภาษี แล้วก็จะทบทวนเรื่องภาษีบุคคลธรรมดาเน้นภาษีจากผู้มีรายได้สูงแล้วก็จะสำรวจผู้มีรายได้ เข้ามาสู่ระบบมากขึ้นนะครับการหลบเลี่ยงภาษีอะไรต่างๆก็จะชัดเจนขึ้นแล้วก็คนที่มีรายได้น้อยอะไรต่างก็จะมีการปรับปรุงโครงสร้างภาษีใหม่นะครับ แล้วก็จะเน้นเรื่องการเสริมสร้างการค้าชายแดนจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับภาคใต้ก็จะมีเศรษฐกิจพิเศษระหว่างไทยมาเลเซียทางเราก็จะมีเศรษฐกิจพิเศษไทยพม่าที่แม่สอดเพราะฉะนั้นภายในที่ดำเนินการอยู่โครงการนี้อาจจะเกิดขึ้นได้เลยเพราะว่าลดขั้นตอนแล้วก็ทางด้านไทยลาวก็ที่จังหวัดหนองคายนะครับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยังมีการทบทวน งบประมาณกองทุนต่างๆกองทุนหมู่บ้านกองทุนสตรีนะครับที่เคยมีอยู่แล้วทางคสช.ก็จะนำมาทบทวนแล้วก็จะดำเนินการอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เป็นนโยบายหลักๆที่ส่วนข้าราชการประจำส่วนทหารส่วนตำรวจส่วนของท่านนะครับถ้าเกิดว่าเรื่องราวตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ชัดเจนต่างๆท่านก็สามารถที่จะมาสอบถามได้นะครับที่จังหวัดตาก โดยใช้อาคารสนามลมเนี่ยเป็นบก.ใหญ่เปิด 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็มีการจัดตั้งศูนย์ทำงานตรงนั้นด้วยเป็นแบบ Mass Center แล้วตอนนี้ทาง กองกำลัง รักษาความเรียบร้อยจังหวัดตากนะครับผมมีโครงการ ตั้งไว้อันหนึ่งคือเป็นโครงการอาสาสมัครเป็นสมาชิกคืนความสุขให้กับประเทศไทย ครับท่านก็ลองนำไปดูว่าใครจะสมัครก็ได้ส่งชื่อส่งเบอร์โทรศัพท์ไปเป็นเครือข่ายคงจะมีเรื่องราวแล้วก็ เบื้องต้นนะครับรบกวนทางท่านผอ.ท่าน ผู้อำนวยการส่วนการศึกษานอกโรงเรียนของอำเภอต่างๆที่มาในวันนี้นะครับก็ทางกองทัพทางกองกำลัง รักษาความเรียบร้อยจังหวัดตากก็คงจะรบกวนท่านใน เท่านี้นะครับแล้วก็หวังยิ่งว่าความร่วมมือของ หน่วยงานของรัฐของ ข้าราชการนะครับถ้าจับมือกันได้อย่างแน่นแฟ้นแล้วก็จริงใจในการแก้ปัญหาเนี่ยนะครับแล้วก็ให้จังหวะเวลาคสช.ทำงานสักระยะหนึ่งรอเพียงคำสั่งว่าจะคลี่คลายสถานการณ์แล้วก็มีการใช้รถน้ำใช้แก๊สน้ำตาใช้กระสุนยางเนี่ยเป็นขั้นตอนทหารจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวเลยเพราะฉะนั้นการคลี่คลายปัญหาต่างที่จะเป็นตำรวจอสหน่วยงานที่เป็นปกติก็ยังคงทำงานเหมือนเดิมทหารก็เป็น observer แล้วก็ให้มันกระตุ้นเป็นตัว catalyze แล้วก็เป็นคนที่รับข้อมูลข่าวสารแล้วก็ สร้างความมั่นใจให้พี่น้องประชาชนได้ว่าถ้ามีน้องทหารอยู่มีเพื่อนทหารอยู่เนี่ยนะครับจะดำรงชีวิตแบบปกติสุขแล้วก็อาชญากรรมต่างๆจะลดน้อยลงยาเสพติดลดน้อยลงอาวุธสงครามลดน้อยลงต่างๆเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทางผอ.มีข้อมูลเรื่องของอาชญากรรมเรื่องของอาวุธ แจ้งทางไหนแล้วไม่กระตุ้นหรืออะไรต่างก็บอกผมเพราะว่าหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวพันกับกองกำลังนี้จะมีผลกระทบทั้งหมดในเรื่องการรายงานทางลับและทางไม่ลับ ไปยังหน่วยเหนือเพื่อให้ทุกคนนั้นได้เป็นเจ้าที่ของรัฐปฏิบัติโดยที่ไม่แบ่งพรรคแบ่งมาตรฐานนะครับ
แสงเดือน หนูไอ้ อยู่ไหม
กระเพาะอาหารด้วย ปวดท้อง ตำราที่ก็ช่วงกัน
จ๋า
มาจ่ายยาทุกวันเลย
นี่นะวันนี้คุณหมอนี่วันนี้คุณหมอมาแจกยาตรวจยาเหมือนกับมาตลาดนัดเลยเนี่ย
ตลาดนัดเลยวันนี้
ทันอ่ะมาหมอมาที่
ไอ้นี่ก็นั่งมุงๆกันไม่ดูตีไก่เลยเนี่ย
ดอกเทียนด้วงนาอยู่ไหมครับ
จิบตามได้เลยนะคะแล้วก็ทานน้ำตามมาเขย่าก่อนทานนะคะเนาะตอนนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งคิดว่าคาดว่าน่าจะเป็นไขมันกระเพาะด้วยเพราะว่าลักษณะการย่อยไม่ค่อยดีนะคะเนาะจะให้ยาเหมือนลักษณะใจดีกันไปเลยนะคะตอนนี้